เรียนท่านประธาน นายอุเทน ชนะกุล รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กราบเรียนท่านประธานในพิธี นายอุเทน ชนะกุล รองอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดและมอบโอวาท แก่ผู้เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเตรียมความพร้อม เพื่อเดินทางเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อผู้นำเยาวชน ณ ประเทศญี่ปุ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวสิริพร หนูนวล ผู้อำนวยการกลุ่มสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว ผู้แทนผู้อำนวยการกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กเยาวชนและครอบครัว กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานและมอบโอวาทให้กับผู้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อผู้นำเยาวชนณประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ โดยโครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อผู้นำเยาวชนณประเทศญี่ปุ่น เป็นโครงการตามนโยบายรัฐบาลประเทศญี่ปุ่น ในรูปของความร่วมมือด้านเทคนิค ภายใต้โครงการความร่วมมือกับรัฐบาลประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศญี่ปุ่น เพื่อเสริมสร้างสัมพันธ์และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเยาวชนและมิตรภาพอันดี ในนามของรัฐบาลญี่ปุ่น และกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับผิดชอบการดำเนินงานในส่วนของประเทศไทย โครงการนี้เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น ได้อนุมัติหลักสูตรสำหรับการดำเนินโครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อผู้นำเยาวชนณประเทศญี่ปุ่นจำนวนสองหลักสูตรดังนี้ หลักสูตรที่หนึ่ง การสนับสนุนและการพัฒนาทรัพยากรบุคคลในการดูแลผู้สูงอายุ ระบบการดูแลทางการแพทย์สำหรับผู้สูงอายุ Support and Care for the Elderly Medical Care System for the Elderly หลักสูตรที่สอง หลักสูตรการจัดการสิ่งแวดล้อม การจัดการสิ่งแวดล้อมเมือง Environment Management Urban Environment Management เสริมสร้างประสบการณ์ในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ระหว่างประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น และเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้เดินทางเข้าร่วมโครงการของต่างประเทศ เพื่อเป็นแนวทางในการเข้าร่วมโครงการ และเป็นขวัญและกำลังใจต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จากไหนนะครับ
ค่ะ กรมควบคุมมลพิษค่ะ
ดีด้วยนะครับจากไหนนะครับ
กรมควบคุมวิชาการ
ดีด้วยนะครับ จากไหนนะครับ
กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับ ยินดีด้วยนะครับ จากกรมไหนครับ กทมสำนักงานอนามัยครับ ยินดีด้วยนะครับ จากกรมไหนครับ
สำนักการแพทย์กทม
อ๋อสำนักการแพทย์ ครับยินดีด้วยนะครับ จากกรมไหนครับ
สำนักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ด้วยนะครับ สำนักไหนครับ
สิ่งแวดล้อมครับ
ครับ สำนักไหน จากเจตนา อ๋อ
องค์การความร่วมมือระหว่างประเทศ ของญี่ปุ่นนะครับหรือไจก้านะครับ ท่านวิทยากรแล้วก็ ผู้แทนจากกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับ จากสำนักกองต่างๆนะครับ วันนี้ที่มาร่วมรวมทั้ง น้องๆนะครับ ที่ได้รับการคัดเลือกทั้ง สิบสอง คนนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของผมนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับ พวกเรา นะครับ ทั้ง สิบสอง คนนะครับ ซึ่ง โดยส่วนตัวของผมเองก็ได้มีโอกาสที่จริงอ่ะโครงการนี้ ตอนสมัยที่เป็นโครงการเยาวชนมิตรภาพนะครับ ผมก็ได้ไปมาเมื่อปี สองพันห้า นะครับ ก็ สิบเก้า สิบเก้า ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็จนปัจจุบันเนี่ยก็ได้มาเปลี่ยนชื่อโครงการเป็น โครงการเสริมสร้างความรู้เพื่อผู้นำเยาวชนนะครับ อันนี้ก็ ก็มีพัฒนาการมาตามลำดับของของทางไจก้า ซึ่งสมัยนั้นที่ผมไปเนี่ย ก็ไปพักกันอยู่ที่โอซาก้าที่เจซิกนะครับ เป็นศูนย์ฝึกอบรม อันนั้นก็ก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควร ก็เลยแลกเปลี่ยนแล้วก็บอกข้อห่วงใยนะครับ เนื่องจากว่าเราไปในครั้งนี้เนี่ย เหมือนเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับ ในการไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องก็เรียกนะใช้ความรู้ความสามารถใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบในฐานะ เป็นผู้แทนประเทศไทย เรามีเหมือน ทีมชาติอะเวลาไปแบบนี้ลักษณะของเราก็คือเป็นเหมือนลักษณะของทีมชาติ เรื่องการตรงต่อเวลานะครับอันเนี้ยแล้วก็การแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมของเรา ที่ ไม่มากไม่น้อย นั่นหมายความว่า ไม่แสดงออกอะไรเลยก็ไม่ใช่ แต่มากไปก็ไม่ดีนะครับ เอาพอดีพอดีพอเหมาะพองาม อันนี้นะครับ อันนี้ก็เราต้องยึดถือไปเลยนะครับ ว่ายึดถือเป็นแนวปฏิบัติ เก็บเกี่ยวแลกเปลี่ยนให้มากที่สุด แล้วก็คิดว่าเป็นโอกาส เป็นโอกาสเราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวัยทำงานนะ เราเห็นอะไรดี เราคิดว่าเออเนี่ยสิ่งเนี้ย จะเอา มาพัฒนาองค์กรของเรา พัฒนาประเทศชาติของเรา อันนี้ถือว่าทุกอย่างที่เราเห็นเราให้เห็นว่ามันจะกลับมาพัฒนางานของเราได้อย่างไร พัฒนาประเทศของเราได้อย่างไร อันนี้คือเป็นหัวใจสำคัญของการไปร่วมไปแลกเปลี่ยน ไม่ใช่ว่าเราได้แค่โอกาส เหมือนเราไปเยี่ยมไปชมเมืองอื่น แต่ประสบการณ์และความรู้ที่เราได้ ไม่ใช่ได้เฉพาะตัวเองนะ เราจะต้องให้ได้กับองค์กร ให้ได้กับประเทศชาติด้วยนะครับ อันนี้ก็ก็ฝากเป็นข้อคิด ให้กับพวกเราทุกคน แล้วก็หวังว่าพวกเราจะ เต็มที่กับมันนะครับ แล้วก็ต่างเนี่ยมันจะได้มีเกิดความ smooth นะครับ อันนี้ประสบการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาจากเวลาผมเองนะผมก็ผ่านมาจุดจุดนั้นกับพวกเรามาแล้ว แล้วก็การหล่อหลอมในช่วงเวลาแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ มีความสุขแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็สร้างสัมพันธ์อันดีกับ ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามครับ ขอขอท้ากดไลค์หน่อยครับโอเคครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ รู้จักข้ามครับ ครับ
หามุมก่อน
กล้องครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ